สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถคีบ คีบเป็นคีบของ KK เด้อครับตัวนี้ ถือว่าสวย บ่มีหักมีดามอยู่ รถ คีบโอเคอยู่นี่เพิ่นมา ทดลอง นี่ว่ารถมันใช้งานได้บ่เห็นบ่ครับนี่ รถใช้งานได้ปกติเด้อครับนี่มาคีบ มายกเครื่องปลูกเด้อครับ เยะ คีบตัวนี้มันเป็นเครื่องตัวใดก่อน
6,600 6,600 T5
6,600 T5เนาะ
โอ้ 6,600 T3
โอ้6,600 T3
ครับผม
เล่มทะเบียนบ่
อินไว้
อินไว้เท่าใด
303,000ต่อรองครับ
330,000ต่อรอง
พี่น้องอินไว้เลย
นี่ไผผู้ใดหารถขีดไปเด้อ
รถยกไอ้นี่ตันหนึงให้เบิ่ง
นี่ แห้งบ่แห้งนี่ยกตันหนึงครับนี่ 6,600 T3นะครับเอกสารอินไว้ คีบของยี่ห้อหยังก่อน
หรือ KMT ครับ
KMT
หรือไว้ใช้แทรกเตอร์นี่แหละ
โอ้อวยชัยแท็กเตอร์แผ่นเพจมีพร้อมเรียบร้อย 6,600 T3ครับ เอกสารอินไว้ครับ รถใส่งานปกติเด้อ นี่ มาเบิงยกเครื่องปลูกครับ แห้งบ่แห้งนี่เบิง ผู้ใดสนใจไว้ใส่งานนะครับรถคีบอ้อยใส่งานปกติครับ 6,600 T3เอกสารอินไว้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม ผู้ใดอยาก ได้รถไถรถ
รถมันติดต่อไล่นี่นะไอ้หัว ใจโสไปไล่นี่
10 ล้อรถ
ไปดู
แมคโครด้วยครับ
ตอนโตไหม
ฝากกดติดตามไว้นำ ผู้ใดมีรถ เก่าอยู่บ้านอยากขายออกอยาก แบ่งสินทรัพย์เป็นทุนนะครับ ผู้ใดมีรถจอดถิ่มไว้อยู่บ้าน อยากขายครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ รถ6 ล้อ10 ล้อรถไถครับ เดี๋ยวตามไปเบิงไห้ฮอดบ้าน มื้อนี้มาเบิงคีบครับคีบ เบิงเพิ่นสิยกเครื่องปลูกว่าแห้งบ่แห้งครับนี่รถ ตัวนี้เป็น 6,600 T3นะครับ เอกสารอินวอย ใส่งานปกติครับ นี่ 330,000 บาทครับต่อรองได้อีก ผู้ใดสนใจกิ้งกลางมาได้เด้อครับ 0624952878 เด้อ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง เนี่ย มีรถขีบมันก็ดีจังซี่ครับ เบิ่งว่ายกเครื่องปลูกอันนึงเนี่ยหนักเกือบตันไปได้ครับนี่6,600ที่3ครับเอกสารอินวอย ขีบของอวยชัยแท็กเตอร์เด้อครับนี่เด้อ ขีบอวยชัย ใส่งานปกติ ข้านหนา10 ล้อยังไงเลยครับนี่ ข้านใหญ่ๆเลยไม่ต้องย่านหัก ข้านหนา10 ล้อ นี่ ยกเครื่องปลูกว่ามันเบาๆเด้อครับนี่เด้อ600-700 โลครับ ซุมือเครื่องทุนแรง ต้องใส่เครื่องทุนแรงครับ นี่ถอดล้อออกก่อน เดี๋ยวขึ้นรถกระบะบ่ได้ เดี๋ยวขึ้นรถกระบะครับต้องถอดล้อออกก่อน เพราะว่าล้อมันไปค้ำกับซุ่ม ล้อครับ ไปแล้ว ที่การเอาขึ้นรถครับวิธีการเอาขึ้นรถ รถปิกอัพเด้อ รถปิกอัพถอยมาแล้ว ปิกอัพถอยมาแล้วครับ นี่เอาขึ้นรถปิกอัพ โอ้โยนบึบๆเลยวะ ถอยรถยกไว้นะครับถอยรถออกมาเขามาใส่ครับนี่ ถอยรถกระบะเขามาใส่ โตโยต้า ไฮลัก 2.8 ครับตัวนี้ วิธีการเอาขึ้น
บอกแม่
ขึ้นได้บ่
ได้บ่ ได้ เอา ครับ เอาล่อเหล็ก เอาล้อเหล็กห้อง ว่ามันหลวมว่าต่างมันหลวมบ่ ว่าจะหลวมเข้าได้หลวมมาได้อยู่
เขานี่รวมอยู่เขานี่รวม
ได้อยู่ ดึงออกก็ได้ เลยครับเลย
หักได้แล้วพ่อ
ได้อยู่ได้อยู่มา
ค่าคอก ล้อ
เอาเหล็กห้องเลยปะ
เอาเหล็กห้อง
เอา
ได้เลยครับ แมนเอา
เหล็กห้องล่างเลยนะ
ครับแมนเอาล้อเหล็กห้องล่างเขาไว้มัน
ว่า
ถ้ามันอยู่น้อยนึงว่าเป็นหยังมาเต้าล้อนี่ห้อง ให้มันเบี้ยวก็ว่าเป็นหยังดอกว่าเต้าล้อนี่ห้องจังน้อย ได้บ่ได้ ว่าเต้าล้อห้องจังน้อยถ้ามันอีกคนแน่ก็บ่เป็นหยังดอก
แมนเอาล้อห้องเอาแมนครับ
เอาล้อห้องล่างเลยสองสั้นเลย
เอาล้อขึ้นครับ เอาล้อห้องไว้ล้อเล็กที่ถอดออกครับ เอาห้องไว้เลย ไฮลัก 2.8 ครับ โตโยต้า ถอยอีกถอยอีก
ล้อเดียวสิบ่พอดีอยู่เด้อ
เดียว
เดี๋ยว ผมมาเอาล้อเดียวดีกว่า
เอาลองรอหนึ่งมันก่อน
เอาลอง
อยู่บ่
มันจะข้างพร้อมกันบ่ครับ
เออ อยู่เด้ เดี๋ยวเห็นเข้าตัวทั้งมันเหลือหลายแล้ว อ๋อ ดีดี ดี ดี
เอาเลยเอาเลย
โอ้ พอดีเลย พอดีเลยครับ พอดีเลย
ไปเนาะ
ได้ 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 รอเขาเอาไงเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ซุมื้อนี้เครื่องมือเครื่องจักรมัน สมัยเครื่องมือเครื่องจักร เรียบร้อยครับ
ขอว่าบางนั้น ขอว่า ขอว่า ขอไว้ได้ไหม ขอใส่กันได้ไหม
มันแล่นรถออกมาทางแล้วมันสูงไปแล้ว
เรียบร้อย